ธรรมะจากต่างแดน ณ ประเทศแคนาดา พระธรรมเทศนาโดย พระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ
โอ้ น้ำหายหมดหรือยัง
ยังครับหลวงพ่อ
โอ้ แดด มันเอาคืนน่ะ พอมันตกลงมาแล้วมันก็เอาคืนใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าแสงแดดพอเวลาแดดออกแล้วมันจะเผาให้เป็นไอขึ้น
อ๋อครับ
มันเอากลับคืน
ครับหลวงพ่อ
ครับ
รีไซเคิล สวัสดี คุณธรรม ถ้าเราจะ พูดกันถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ในการที่พระองค์แสดง ทุกๆข้อทุกๆบท ล้วนแล้วแต่เป็นคุณธรรม ผู้ปฏิบัติตามบุคคลผู้นั้น ก็จะปรากฏ คุณธรรมขึ้นกับตน ก็หมายความว่า คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี้ย สามารถพัฒนาบุคคล เพราะว่าจิตใจของคนเรานั้น มืดมนไปด้วยอาสวะกิเลส มีความโลภมีความโกรธมีความหลง สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ แต่ว่าในเมื่อเรามีคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว เราก็ควรจะเลือกคัดจัดสรร ให้ตัวของเราเนี่ยบังเกิดขึ้นซึ่งคุณธรรม ไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นไม่ว่าจะเป็นระยะยาว ก็ควรที่จะให้มีแก่ตัวของเรา คุณธรรมนั้น อย่างน้อยที่สุดเรามีเมตตาก็ถือว่าเป็นคุณธรรมอันหนึ่ง การเมตตานั้นก็คือเมตตา ตนและเมตตาบุคคลผู้อื่น การเมตตาตนนั้น ก็คือการสร้างฐานะ คือการสร้างความรู้คือการสร้างพื้นฐานหรือว่าความเป็นอยู่ ให้แก่ตัวของเรา ให้ประสบความสำเร็จ เมื่อเรายังเด็ก ก็จะต้องอ่านต้องเรียนต้องเขียน ต้องศึกษา ทั้งการเขียนการศึกษาล้วนแล้วแต่ เป็นผู้ที่มีเมตตาตน เพราะฉะนั้นเด็กเนี่ย จึงได้มีเมตตาตนมาตั้งแต่เล็ก เพื่อที่จะสร้างคุณธรรมของเด็กนั้น ให้เป็นเด็กที่ดีต่อไป เมื่อสร้างคุณธรรมการศึกษาสูงมีการปฏิบัติคุณธรรม ตามสมควรแก่การที่จะทำได้ ก็ถือว่าได้เมตตาตนขึ้นไปตามลำดับ เมื่อเมตตาตนแล้วจนกระทั่งสำเร็จ มีฐานะมั่นคง มีความเป็นอยู่ที่ดีแล้วก็ จะต้องมีเมตตาบุคคลผู้อื่นต่อ เมื่อเมตตาตนสำเร็จแล้ว ก็เมตตาผู้อื่นเรียกว่าเฉลี่ยความสุขของตน แบ่งปันให้แก่คนอื่น การที่จะเมตตาบุคคลผู้อื่นนั้น ก็คือเป็นการอภัย เราอาจจะชอบคนบางคนเราอาจจะไม่ชอบคนบางคน แต่ในเมื่อเราจะเมตตาแล้วเราก็จะต้องเมตตาทั้งหมด เมื่อบุคคลผู้ใดตกทุกข์ได้ยากเมื่อบุคคลผู้ใดมีความลำบากที่เราสามารถจะช่วยเขาได้เราก็ช่วย อย่างนี้ก็เรียกว่าเมตตาผู้อื่น เมื่อเป็นเช่นนั้นบุคคลผู้นั้นก็จะแสดงให้เห็นว่าเขาจะเป็นผู้ที่มีคุณธรรม เมื่อเขามีคุณธรรมเช่นนั้นแล้วย่อมเป็นที่เคารพย่อมเป็นที่นับถือของคนอื่นเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ที่ สร้างคุณธรรมอันสูงส่งได้ก็ได้แก่พระภิกษุสามเณร ผู้ที่บวชมาแล้วในพระพุทธศาสนา เมื่อบวชเข้ามาแล้วก็จะต้องเข้าใจว่าการบวชนั้น เป็นการบวชเพื่ออะไร เป็นการบวชเพื่อที่จะยกฐานะของตนจากปุถุชนมาแก่เป็นกัลยาณชน จากกัลยาณชนมาเป็นอริยชน นี่คือความมุ่งหมายของความเป็นภิกษุสามเณร เมื่อเป็นเช่นนั้นภิกษุสามเณรก็สามารถสร้างคุณธรรมได้อย่างมโหฬาร ทำไมถึงกล่าวว่ามโหฬาร ก็เพราะว่าภิกษุสามเณรไม่มีอาชีพไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปเกี่ยวข้องอันอื่น สร้างคุณธรรมอย่างเดียวเท่านั้น เมื่อสร้างคุณธรรมอย่างเดียวเท่านั้นความคุณธรรมเหล่านั้น ก็จะเติบโต เติบโตขึ้นเติบโตขึ้นจากความเขาเป็นสามเณร จนกระทั่งเขาเป็นพระภิกษุ จากความเขาเป็นภิกษุธรรมดา จนกระทั่งเป็นครูบาอาจารย์ นั่นเรียกว่าท่านได้สร้างคุณธรรมของท่าน จนกระทั่งปรากฏเป็นเด่นชัด เพราะฉะนั้นเมื่อ ภิกษุสามเณรใด มีความอุตสาหะวิริยะ พยายามที่จะสร้างคุณธรรมให้มากขึ้นแล้วก็เป็นที่น่าเคารพเป็นที่น่านับถือ นอกเหนือจากนั้นตัวของท่านเองก็จะได้สำเร็จมรรคผลธรรมวิเศษตามฐานานุรูป เพราะฉะนั้น การที่เราจะสร้างคุณธรรมนี่ จึงเป็น สิ่งที่มีความสำคัญต่อมวลมนุษยชาติ ถ้ามวลมนุษยชาติหวนระลึกถึง การสร้างคุณธรรมให้แก่ตนเองแล้วความสุขก็เกิดขึ้นแก่เขา และความสุขก็เกิดขึ้นแก่ครอบครัวของเขา และความสุขก็เกิดขึ้นแก่หมู่ชนของเขาสวัสดี
สาธุ